วันนี้ผมจะท้าแอดวีนะครับหนึ่งหนึ่งแพ้แลกรถ
ถ้าถ้ากูชนะกูได้อะไรนะ
เมื่อคันนี้ไป <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันไอ้น้องไปไหนห้อง stream วะเนี่ยเย็ดแค่บ้านใหม่นี่ปะเนี่ย
เป็นไง เอ้ยไม่ใช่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 
แล้วห้องไหน
ตรงนี้ไปเลย
เฮ้ยห้องน้ำ ถ้ามึงทำกูขนาดนี้แล้วก็กูไม่ยอมหรอกต้องโดนกูสองอาบยาพิษ ฟาดเข้าไปหนึ่งทีเตรียมตัวหนึ่งหนึ่งกับกูได้เลยไอ้วี
ได้รถมาแต่งกลับบ้านเลยเฮ้ยใจเย็นก่อน
เฮ้ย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 มาดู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 เฮ้ยแป๊บนึงครับแม่แป๊บนึงครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีดิ
แม่เรียกไอ้เหี้ยแป๊บนึง
แม่พ่อสิ
นี่มันอะไรกันครับเนี่ยพี่ทำอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันวะไอ้มึงแหมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว นี่มันโบ๊ะบะขนาดนั้นอะไรกันเดี๋ยวตรงนี้เลยผมหวัดแฟนมาแล้วเจอเลยอะไรกันครับเนี่ยอะไรอะไรพี่เห็นน้ำเป็น
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะมาทำอะไรแบบนี้นะครับ พอดีว่าว่างแล้วแบบเปิดดูคลิปช่องตัวเองนะครับ แล้วแบบเห็นคลิปเก่าๆเราเคยแพ้อ่าคนคนหนึ่งนะครับ
กูจะตายวะเนี่ยเฮ้ยกูจะตายเลยเฮ้ย
แพ้คนคนหนึ่งที่แบบว่าสามารถแพ้ทุกคนบนประเทศนี้ได้เลยหรือแม้จะเป็นบนโลกนี้นะครับ แล้วผมไปเล่นแล้วผมแบบพลาดแพ้ยังยังอายจนถึงทุกวันนี้ว่าแพ้ได้ยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดตรงๆว่าก็อยากจะมาแก้แค้นเขาแต่ไม่ใช่การเล่นเกมดิอยากจะแก้แค้นให้มันสะสมกับที่มันหักหน้าเรากลาง stream โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการโทรไปหา lyncchannel นะชวน lyncchannel ไปลงอ่างนะครับหลอกเขาไปลงอ่าง ได้ข่าวว่าคนคนนี้เป็นเจ้าพ่อแห่งวงการอ่างนะครับ คือแบบถ้าชวนแบบว่าชวนไปแบบทำงงทำงานชวนไปแบบเรื่องที่มีประโยชน์เนี่ยเขาไม่ค่อยจะทำแต่ถ้าเราโทรไปชวนเขาลงอ่างเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าปฏิกิริยาแบบว่าชวนเขาไปลงอ่างเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำการโทรตรงนี้เลยนะครับ โทรแล้วนะครับเฮ้ยรับช้าจังวะทำอะไรเนี่ย
กูขับรถ
เออวันนี้มากรุงเทพเหรอ
เออดิจะถึงแล้วเนี่ย
เออมากี่วัน
มาวันเดียว
มาวันเดียวด้วยทำงานมาทำงานหรือมาทำอะไรเนี่ย
เออ มาถ่ายงานไง มาถ่ายงานแล้วเดี๋ยว
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ใช่
จริงเปล่า
ไอ้เหี้ยก็กูเข้า เออ กูเข้าไปที่ไทยที่สตูนี่ไง
จริงเปล่าเอาดีๆเอาดีๆไม่แบบเป็นเพื่อนกันไม่ต้องปิดบังกันหรอกมาทำอะไรมาบอก
ทำไมแล้วมึงมีอะไรมึงมีอะไรกูมาถ่ายงานที่สตูเดี๋ยวมึงรอดูรูปดิ
อ่าได้เดี๋ยวกูรอดูรูปวันนี้แบบกูจะชวนมึงอ่าไปลงอ่างไปปะ
ไอ้สัส เฮ้ยที่ไหนวะ
ได้ข่าวว่าแบบไอ้เหี้ยแม่งมีเด็กแบบแจ่มๆเลยตัวเล็กๆเลยวันเนี้ยเด็กเข้า
ใช่เหรอไอ้เหี้ยโควิดเนี่ยนะ
เออนะ
มีด้วยเหรอ มึงมึงเคยไปเหรอ
เออเขาแบบเขาแบบฉีดกันมาแล้วเขาแบบตรวจกันมาแบบฉีดแบบเรียบร้อยแล้วเว้ยเด็กแบบ
กูไม่เคยไป ไม่ถ้ากูไม่เคยไปไง เนี่ยให้กูเคยหรอวะ
ไม่ใช่หรอใช่หรอมึงไม่เคยไปเอาดีๆเฮียไม่ได้หืมแม่งพูดอย่างกับแบบเหมือน stream อยู่อ่ะคือแบบพูดแบบไม่ได้เฮียเอาดีๆ
ไม่เคยไม่เคยแล้วมึงจะพากูไปที่ไหนอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
คือไม่รู้ไม่รู้คือตอนนี้มึงมาก่อนเว้ยคือเด็กคนนี้เขาแบบว่า service ถึงที่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
จะให้กูไปที่บ้านมึงเหรอ
มาที่บ้านก่อนมาที่บ้านก่อน
เออเห็นไอ้สัตว์กูหมั่นไส้ว่ะแม่งเห็นลงรูป
เออลงรูปเออมาดูด้วยพอดีแบบกูนี่ไงได้รถมาใหม่แล้วแบบว่าอยากจะซิ่งนิดนึงเว้ยอะไรปะ
อืม เออ
เออ
ไอเอาคันนั้นไปเลยนะ
เออเอาคันนี้ไปแบบแอคเลยเอาไปแอคกูให้มึงขับเลย
เออโอเคเดี๋ยวก็ไปมึงส่งลงมา
เออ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 แค่นั้นแหละเรียบร้อยครับผมนะเราก็จะทำการแบบว่าล่อเสือเขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเสือหรือหมาดีอะครับเราทำการล่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เขามาที่บ้านผมนะครับผมจะแกล้งอะไรเขาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม
เออโอเค
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับคือไหนๆ lyncchannel ก็จะมาบ้านเราแล้วใช่ป่ะเราจะแบบต้องแกล้งแบบว่าจะแกล้งยังไงอะจะแกล้งไงให้ไม่ธรรมดาครับคือรู้สึกแค้นอะอยากจะเอาชนะแต่ว่าถ้าจะแบบว่าท้าหนึ่งหนึ่งแล้วชนะมันก็คงจะง่ายไปนะครับก็เลยแบบว่าอยากจะทำอย่างหนึ่งมาดูผมจะทำอะไรนี่น้ำแดงผมชอบมาทำอะไรอะไรวะนี่ไงนี่เป็นห้องครัวเราจะทำการวางน้ำเนี่ยที่มีน้ำแดงวางไว้บนห้องน้ำเวลามันเปิดเข้าไปห้องน้ำแล้วก็อันเนี้ยจะเทลงบนหัวมันโอเค เราจะทำน้ำแดงนะครับ <laughs> เรามีน้ำแดงนะครับตอนนี้ นี่เราต้องเทอย่างนี้ครับเราต้องเทอย่างนี้นี่ น่ากินจริงน้ำแดงธรรมดามันก็จะ basic ไปปะครับมันก็ต้องมีแบบว่ามันต้องมีที่ดิครับซอสมะเขือเทศนะครับผมนะนิดนึง โอ้ย อืมนิดนึงนะครับหลังจากซอสมะเขือเทศเอาอะไรอีกดีอะเราก็ควรจะมีอันนี้ป่ะอ่ะเราควรจะมีป่ะครับ อ่ะมันคืออะไรอะน้ำปลา อือหือดมแล้วแบบหิวเลยครับ นี่นี่ อีกนิดนึงละกันเราจะชุบแป้งทอดไอ้ลิ้นกินนะครับเราก็จะทำการแบบว่าใส่แป้งเข้าไปด้วย นะ แป้งโกไก่เฮ้โกกิพอละเท่านี้ก็เกินพอแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดูน้ำครับคุณผู้ชมดูน้ำ โอ้โหนะเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับผมนะอยากเห็นเหมือนกันนะครับไปดูกันดีกว่า ขนาดน้ำปลาใส่นิดเดียวแม่งยังแบบอือดีนะไม่บีบเยอะกว่านี้สรุปหล่นทับเวงนี่ไม่เอานะ เดี๋ยวมันจะวางยังไงให้อยู่อะ อยู่ปะ อือหือ ขนาดใส่แค่เนี้ยดีนะไม่บีบเยอะโอเค ตรงนี้มีของของลูกด้วยเดี๋ยวเราเอาของออกก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะแบบว่า จะโดนไหมเรามาดูกันนะครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ยให้ตายเถอะ
แอคที่อะไรเนี่ยนี่ไอ้สัสมึงแอคอะไรไหนธุรกิจมึงเนี่ย
นี่ไง
ฮะเนี่ยเหรอ
เออ
ขายขวดพลาสติกเหรอ
เออ
เย็ดแค่
ผมขายขวดพลาสติกจนผมมีวันนี้ครับทุกคน ช่วงโควิดเราต้องทำกันหมดแหละ
มีอะไรมีตังค์ซื้อกล้องมาใช้
มีเนี่ยแหละเออ เออ <laughs> มี มีตังไปเช่ารถมา เออ ก็วันนี้นะครับ ก็คือผมชวน lyncchannel มา
อืม
จะพาไปลงอ่าง วันนี้เราจะทำคอนเทนต์ลงอ่างกันทุกคน
เฮ้ยเปิดแล้วเหรอวะ
อืม เดี๋ยวเราจะได้รู้ไง
เฮ้ยกูไม่เคยไปเลยนะ
เออ วันนี้อ่าเขาบอกว่ามีเด็กเข้ามาใหม่ ตัวเล็กน่ารัก ดื้อนิดหน่อย
ดิ้นปะ
เออ มีความดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นแบบดิ้นเก่งอะไรอย่างงี้ แบบไม่แบบเป็นน้องเขาจะค่อนข้างที่จะไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเลย
แบบน้องเขายังใหม่ เดี๋ยวมึงต้องแบบว่า วันนี้เฮียเขาฝากมาแบบให้ดูแลน้องเขาดี
เฮ้ยเอาว่ะไหนอะไปเลยดิ
ๆ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวกูเข้าไปเอาของในบ้านก่อนไป
เฮ้ยบัวชีพอดีเลย
เออ แน่อันนี้ก็เป็นรีวิวบ้านไปด้วยแล้วกัน อันนี้ก็เป็นบ้านผมนะครับ
อ๋อ
นี่เพิ่งทำพื้นมาใหม่ เพิ่งทำพื้นมาใหม่
เย็ดเค
โอเค เข้าบ้าน เอ้ยต้องถอดรองเท้าตรงนี้ด้วย
อ๋อใช่
โอเคครับ ถอดรองเท้า เวลาเข้าบ้านเนี่ยต้องถอดตรงนี้นะครับ เวลาเข้าบ้านผม
เหรอ
เฮ้ย ปกติ
อะไร
ถ้าคือเจ้าบ้านอ่ะใช้ตีนในการแบบว่าเข้าบ้านได้ แต่ว่าเวลาเพื่อนมาบ้านอ่ะ ส่วนมากกูจะไม่ให้ใช้ตีนเว้ย
ทำอะไรวะ
มันไม่เป็นสิริมงคลไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอเอากูถอยก่อนนะได้
มึงต้องใช้มือแบบว่าใช้มือแล้วแบบเออ
แล้วก็เดินเข้าเหรอ
ใช่ใช่ใช้มือแบบตีนมึงอย่าโดนใช้เข่าแบบว่า เออ
เหรอไอ้สัสเข้าไงอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ยไอ้สัส เฮ้ยไหนห้อง stream มันเนี่ยยัดแค่บ้านใหม่นี่ปะเนี่ย
เป็นไงเฮ้ยไม่ใช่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  ไม่ใช่
แล้วห้องไหน
ตรงนี้ไปเลย เออ
ทำไมห้องมันมืดๆวะไอ้เหี้ยเหมือนถ้ำเลย
เออ
เฮ้ยห้องน้ำ
มีคนเหม็นน่ะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรเหม็นเลย แฟนกูขาดเลยไอ้สัส ห้อง stream ป้ามึงดิมึง stream เป็นหัวส้วมแบบมึงมาดูดิห้อง stream เพื่อนอ่ะ โอ้โห
เออ
โคตรแสบมึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูเลยถ้าแพ้นะมัสแตงนี่กูขับกลับเลย โอเคป่ะ เปียกขนาดนี้สัสแล้วมึงไหนมึงบอกจะพากูไปอ่าง
อ่าง
ฮะอ่างไหนมึงเนี่ยกูไปชุดนี้เลยสัตว์กูเปียกขนาดนี้กูไปอย่างนี้เลย
อ่างที่ ที่ที่บอก ที่กูบอกว่ามีเด็กอะนะ
ใช่
เด็กตัวเล็กๆ
ใช่
ใช่ไหมเด็กตัวเล็กๆขาวๆ
เออ
หวานๆ
ไหน
เดี๋ยวกูพาไปปะรีบมาไม่เป็นไรเพื่อน
สัตว์ไปชุดนี้เลยนะ
เออปะปะ
ไม่ออกรถเลย
เออปะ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 
โอ้โห ไอ้สัตว์รู้เรื่อง
เนี่ยนี่แหละนี่แหละอ่าง นี่แหละ
เด็กเล็ก
เออเด็กตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กๆหวานหวาน
อ่าง เนี่ย ตัวเล็กด้วยกำลังดิ้น
หวานหวาน เออกำลังดิ้นเออกำลังดิ้น
ที่มึงบอกกูนะ โอ้โห
เออหวานหวานเลย
หวานหวานเลย
ไง สวัสดีครับยัง
เฮ้ยดื้อด้วย
ดื้อด้วย นี่แหละอ่าง
นี่คือที่ชวนกูมา
อืม
จากระยอง
อืม
พากูไปลงอ่าง
อืม
มีเด็กด้วยถ้ามึงทำกูขนาดนี้แล้วก็กูไม่ยอมหรอกต้องโดนกูสองอาบยาพิษ ฟาดเข้าไปหนึ่งทีเตรียมตัวหนึ่งหนึ่งกับกูได้เลยไอ้วี วันนี้ผมจะท้าแอดวีนะครับหนึ่งหนึ่งแพ้แลกรถ มึงกล้าป่ะตัวอะไรพูดมาเลยแพ้ปุ๊บกูเอารถมึงกลับมึงเอาคันนี้ไปใช้
ฮะ เดี๋ยว มึงถามกูหรือยังว่ากูอยากได้หรือเปล่า
ไม่กูเห็นมึง act มาหลายวันแล้วมึง act แบบ act แบบออกนอกหน้าออกตากูรู้สึกว่าแบ้บกูอิจฉาไงตั้งแต่เรื่องผู้หญิงแล้วมึงไม่เข็ด
โอ ย คือแบบมันรถคันนี้มันก็ต้องแอคนิดนึงดิครับผมมันจะไม่แอคได้ไงอะครับ
คือ มันทนไม่ได้อะคือแบบอ๋อเฮียอะไรเป็นแบบปกติมึงเป็นคนไม่ใช่อย่างนี้ปกติมึงแบบขับรถแบบกระหลงโปงกันแล้วอยู่มึงมาขับให้กูอิจฉาเข้าใจปะเอางี้เดี๋ยวนี้ผมจะหนึ่งหนึ่งกับแอดวีนะครับแล้วถ้าถ้าแพ้กูเอารถกลับระยองเลย
ไม่ใช่ เออ
<laughs> เออ
ถ้าถ้ากูชนะกูได้อะไรนะ
ถ้ามึงชนะมึงเอาคันนี้ไป <laughs> ตามนั้นเพื่อน
อ่ะคือกูต้องกูต้องกูต้องชนะสถานเดียว
โอเค มึงเลือกตัวมาเลยเดี๋ยวเราไปดูกันไอ้น้อง
เออ
<laughs> สัตว์กูอยากได้ว่ะ
นี่ผมต้องเอารถมัสแตงไปแลกกับรถอะไรเนี่ยครับคุณผู้ชมผมจะเล่นไปเพื่ออะไรวะ
เฮ้ยคุณกล้าพูดเหรอครับคุณกล้าพูดได้ยังไงรถมึงยี่ห้ออะไร
มัสแตงนี่ดู
รุ่นปีมันอาจจะใหม่ของผมก็มัสแตงนะครับ รุ่นคันนี้นะครับได้มาจากรัฐโคโลราโดรู้จักเปล่าไมเคิลเฟลให้กูมามึงไม่เห็นเครื่องมันแรงกว่าของมึงอีก
จริงปะเนี่ย
จริงแล้วมึงจะอยากได้ถ้ามึงลองแตะคันเร่งดูแค่แบบวิเดียวนะพุ่งมาสามร้อยกว่า
จริงเหรอ เอาเอาไม่ฮาเอาจริงเหรอ
จริง <laughs> ไม่ต้องพูดมากกูจะเอาคันนี้กลับเดี๋ยวกูหนึ่งหนึ่งก่อนเลยมึงเลือกตัวมาเลยมึงจ้ามึงกล้าหรือเปล่าอย่างงี้ใจหรือเปล่าเออ
นี่คือ
ถ้ามึงใจอ่ะ
นี่คือกูยังชักอยู่
มึงไม่ต้องคิดนาน เรื่องแบบนี้เหมือนธุรกิจอย่าคิดนาน
เออ
คิดนานเดี๋ยวขาดทุน
คือแบบว่าผมก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองอยู่นะวันนี้แบบ ครั้งที่แล้วมันแพ้ด้วยความแบบว่าเราโดนเสียเหลี่ยมไง
<laughs> เอางี้ ถ้ามึงชนะใช่ปะรถคันนี้มึงเอาไปเลยเดี๋ยวกูเดินกลับบ้าน
เอามึงจะได้กลับบ้าน
เออกูเดินกลับระยองเลยกูขึ้นรถเมล์กลับ
คือ นี่ คือถ้าผมชนะนะถ้าผมชนะเนี่ยคันเนี้ย
เออ มัสแตง
ถ้าผมชนะเนี่ยผมจะเอาคันเนี้ยนะไปแยกชิ้นส่วนขายเศษเหล็กดี้กว่า
เออ โอ ยสัตว์
นะ
เฮ้ย
แยกชิ้นส่วนขายเศษเหล็กเลย
นี่รถ เฮ้ยนี่มันใช้รถแบบขนของในสวนได้เลยนะเว้ย
ก็
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันเนี้ยอันเนี้ยกูจะกูต้องการอันนี้อันเดียวไอ้เหี้ยอันเนี้ยกูไม่อยากได้กูอยากได้อันเนี้ยอยากได้อันเนี้ย
อ๋อ กล้าพูด
ที่กูจะยอมหนึ่ง
มึงมั่นใจมาก
เออที่กูจะยอมหนึ่งหนึ่งกับมึงเนี่ยคือตอนเนี้ยกูอยากแดกไอ้นี่อยู่เลยพอดี
อ๋ออยากกินส้มตำ
คือผมผมไม่ได้อยากได้รถแต่ไม่ได้อยากได้รถแต่คือ
กูอย่างชอบเลย
อยากอยากจะเออเอาแตงไปบ้าง
มึงไปเลือกตัวมาเลยดีกว่าตัวอะไรเอาตัวที่มึงคิดว่ามึงช่ำเลยอ่ะ
ตัวที่แบบว่าเวลาเราเข้าไปเพจเพจหนึ่งอะครับเราก็จะเห็นว่าเขาเล่นอยู่แบบตัวเดิมๆเล่นก็ไม่ได้ชนะ
เออ เฮ้ย
เล่นแม่งอยู่งั้นอะเล่นก็ไม่ได้ชนะอะไรเลยนะ
ที่ผ่านมาผมอาจจะยอมแพ้คนดูมาเยอะมากเพื่อ entertain นะครับแต่ครั้งนี้เพื่อรถ
อ๋อ
โดนกูแน่
คือเก็บเก็บแอบแอบความเก่งไว้เพื่อเพื่อวันนี้เลย
ฝีมืออะไว้โชว์ตอนโปรลีกนะครับโทษที
พูดมาขนาดนี้แล้วก็น่าจะรู้แล้วสิว่าตัวอะไร
<laughs> วูคอง เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย
เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าใครจะชนะนะ
มา มึงเข้าห้องมาเลยได้รถมาแต่งกลับบ้านเลยเว้ย
เอ้ยใจเย็นก่อน
เออ เอาละเกมเริ่มเฮ้ยเอาว่ะยังไงยังไงยังไงเอามาดิเอาวัดไปก่อนหนึ่งหมัดมาดิโอ้โหแตก
เฮ้ยกูรู้กูว่ามึงใส่รูแท้งมาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ใส่รูแทง
ทำไมมึงตีแรงกว่ากูวะ
เออ มันออกไอ้นี่ไงโชคมันช่วยเออโชคมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันตีแรงทุกรอบเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเฮ้ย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 มาดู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 เฮ้ยแป๊บนึงครับแม่แป๊บนึงครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีดิ
แม่เรียกไอ้เหี้ยแป๊บนึง
แม่ป้าสิ เออ
กูย้ายกูเอาจริงนะกูบอกเลย
เราตีป้อมไปเลยดีกว่า
เฮ้ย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 กี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย
อ่าตัวเดียววัดเลยนะ
ตัวเดียวจบเลย
ดูของกูมาก่อนบอกเลยมาดิยังไงยังไงเทพริงโนหนึ่ง จุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยสัตว์มีหายตัวหายตัว
แน่ กูอย่างชอบเลยว่ะ
นี่เราหลอยไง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 ตีไร
เฮ้ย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  เฮ้ย มาดิ เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยแม่งหายตัวได้ว่ะโอ้
ตีไรตีไรตีไร
โคตรเกรียน เหลี่ยมหรือเปล่า เฮ้ยเหลี่ยมหรือเปล่าเนี่ยเหลี่ยมหรือเปล่าเฮ้ยน้ำเข้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเลย มีตัวช่วยมีตัวช่วยว่ะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยกูตีเออกินอย่างนี้ก่อนเออ
ไอตัวนี้ขำอะไร เดี๋ยวเราต้องออกแบบชี้อะไรกัน
เฮ้ยกูมาแล้วกูบอกเลยตัวเดียวจบด้วยครัชคนดูรอเลยใครอะของจริง โอ้ยเอาเว้ยเกมตึงว่ะเกมตึงว่ะ
นี่ไงแล้ว
เฮ้ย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 ไปไหนวะ
นี่ไงแล้ว นี่ไงแล้วนี่ไงแล้ว
โอ้โหแม่งเปิดก่อนถอยก่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย ของไม่มีบารมีไม่เกิดว่ะถอยก่อนถอยก่อน
ไอ้ลิงมันหายไปไหนแล้ววะ
กูหายตัวได้ไง วิชานินจาแยกเงาพันล่าง สวยมาดิวะ เอาไงเอาไงอยากจะเปิดก็ search เข้ามาดิ ยังไงยังไงเอาเอาเอาได้เอาตีอะไรอะตีอะไรฮะ
นี่ละเฮ้ยทำไมมันถึกอย่างเงี้ยเดี๋ยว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 
กูยังชอบเลยว่ามึงตีอะไรเนี่ย มาดิมาแต่งมาแต่งมาแต่งเออ
เร็ว เออ เออ
เออ
มันจะง่ายไปหรือเปล่ามันจะง่ายไปหรือเปล่ามันจะง่ายไปหรือเปล่า
มาแต่งนี่ไงยังไงอะเฮ้ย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 กดแล้วกดแล้วกูตีป้อมแม่งเลยมาดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีป้อมดิ
มาดิมาดิเฮ้ยตัวเดียว เฮ้ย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 กูจะตายเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเหี้ยน้ำ ไอ้แหลกว่ะ
เฮ้ยแหลกด้วยว่ะ เฮ้ยมาดิวะฮะเฮ้ยมึงเอาในป้อมกูเลยเหรอเฮ้ยเอาในเอาในป้อมเลยเหรอวะมาดิเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยเฮ้ยยังไงล่ะเฮ้ย
ป้อมไปก่อนละกันป้อมไปก่อนละกันเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยเหี้ย
ไอ้นี่ยังชอบเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันใส่รุนอะไรมาวะ
เฮ้ยไม่บอกหรอก พี่ห้าสิบไอ้สัส เฮ้ย ตีอะไรวะ ไอ้ตีอะไรตีอะไรตีอะไรเฮ้ยเฮ้ยถอยมาวะถอยมาวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยเลย
เฮ้ย ทำไมมันตีแรงกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยกูจะตายเฮ้ยเฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
เฮ้
เฮ้ยโคตรเสียวเลยว่ะ
ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโคตรเอาอ่ะ
เฮ้ยลิงตัวนี้มันไม่ยอมกลับเลยวะ
เออไม่กลับเว้ย
ไอ้เหี้ยกดไม่ติดเลยว่ะ
เฮ้ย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 กูจะตายเฮ้ยเฮ้ยกดไม่ติดเฮ้ยอ้างมาเนี่ยโอ้ยเฮ้ยแม่งอ้างว่ะเฮ้ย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 
กดไม่ติดเลยว่ะ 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 เย้
เฮ้ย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 
เวลพ่อกดไม่ติดแล้วเนี่ย
เวลพ่อเสียรถนะบอกเลย เออ มาดิ เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยเสียบ้านกูบอกเลย อะไรเนี่ยทำอะไรฮะ
คิดจะเติมเกม RoV ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่แอดวิสาทอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม RoV คิดถึงวิสาท
ทำอะไรเนี่ยเฮ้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 ยตีอะไรแรงเฮ้ยตีอะไรแรงเฮ้ยตายเฮ้ยโอ๊ยจะเอา
เอาเลย ไอ้เหี้ยทำไมมันตีแรงวะ ทำไมมันตีแรงวะทำไมตีแรงวะ
เฮ้ยเรียบร้อย กูเกือบตายเฮ้ยตัวเดียวอะครับตาฟาดมาดิครับยังไงเสียไปหนึ่งศูนย์เสียทั้งเสียทั้งสกอร์เสียทั้งรถอย่างชอบเลยว่ะโอ้โห yes yes มาแต่งมาแต่ง <laughs> กูกลับบ้านแบบนี้เลยกูไม่เปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวกูขึ้นเลยกูขับกลับบ้านเลยนะ โชคดีเจอกัน เป็นไงบ้างครับสีหน้าของคนแบบ <laughs> แลกรถมัดแตงแล้วเดี๋ยวมึงเอารถกูไปไงมึงเอาไปขนแตงด้วย <laughs> ไปขายต่อมึงเอาไปขายต่อเออ
อะไรกันวะเนี่ยแพ้ได้ไง แพ้ได้ไงอุ้ยโทรศัพท์เปียก
<laughs> เสียงรถเสียงโทรศัพท์
เออ อะไรวะ
อย่างชอบเลยว่ะนี่คือผลของการที่พากูมาอ่านแล้วก็มีเด็กขาวๆตัวเล็กๆใช่นี่ไงครับ นี่คือผลของการกวนตีนกูนี่ไง เรียบร้อยแพ้นะครับผู้แพ้ก็ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้กลับ ขับรถกลับระยองเลย เฮ้ย ใจไว้เพื่อน
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ขอบคุณเว้ยเจอกัน บาย
ไอ้เหี้ยขวดกู เสียดายขวด มัดแตง เฮ้ย ระบบแบบไม่ได้ล็อก <laughs> ตุ่มเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตุ่มอะไร นี่มันคือตุ่มอะไรวะ ฮะนี่มันคือตาตุ่มหมาหรือเปล่าเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ไฟก็ไม่มีไอชิบหายโอ้โห โอ้ยไฟอยู่ตรงกลางอันเดียวไฟสีฟ้าด้วย กูยังชอบเลย ไฟสีฟ้าไฟจะหลุดด้วยนะ ไฟนี้แบบจะหลุด โอ้โห โอ้โห กระจกไม่มี โอ้โหดูเกียร์ ดูเกียร์ โอ้โห เกียร์มีโอ้โห เฮ้ยเทป ไอ้เหี้ยเฮ้ยมีเทปเลยว่ะโอ้พระเจ้าช่วย ตายเลยว่ะ